สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะ พี่น้อง มื้อนี้สิมาเก็บบักถั่ว พี่น้องเห็นบ่ บักถั่วหลายหลาย สิมาเก็บไปตำ <laughs> หรือสิมาเก็บไปตำ หรือสิมาเก็บไปกินกับไก่ <laughs> กินกับอันนั่นก็ได้ กินกับอันไส้กรอกอันนั้นนะ ไส้กรอกอีสานนะพี่น้อง ไส้กรอกอีสานนะ ข้อยมีอยู่ พอดีหมู่เอาไส้กรอกอีสานมาให้ก็เลยสิกิน ไส้กรอกอีสานนะนะ เดี๋ยวสิเอาออกจากตู้เย็นนะ สิไป สิกินมื้อนี้ ว่าได้ยินข่าวว่าเอื้อยสิมา เอื้อยเพิ่นโทรมาบอกว่าเพิ่นสิมานะ จักสิมาตอนไหนบุ ค่ำๆ หรือจั่งใดบุ แต่ก็เลยสิมาเก็บบักถั่วก่อน พี่น้องเห็นบ่ บักถั่ว บักถั่ว พี่น้อง ให้เบิ่งหน่วยหนึ่งก่อน พี่น้องเห็นบ่ ยาวบ่พี่น้อง ยาวแฮงค่ะ แต่ก็ยังอ่อนนะพี่น้อง แต่เบิ่งได้อ่อนนะ พี่น้องเห็นบ่ อ่อนนะ ยังอ่อนอยู่จ้าพี่น้อง ไป เรามาเก็บนำกันจ้ะ เก็บนำกันเด้อจ้าเด้อ โอ้ย คือฮกแต่เนาะ เขามองใดเนาะ ประเทศไทยเอ่ย ขอข่าวในอยเด้อ โอ้ย มันรกอีรุงตุงนัง กินได้หมดจ้า มื้อนี้ก็กินได้หมดแล้วนี่ โอ้ย หลายเลยพี่น้อง มันนั่น แก่แล้วเร็วนี่พี่น้อง มันแก่บักอย่างเร็วเลย คันเฮาบ่กินมันสิแก่บักอย่างไวเลย โอ้ย อีหยังนะ ทำไมต้องติด โอ้ย ขอข่าวในเรื่องมองนี้ <laughs> ขอข้ามหน่อยนะคะ ฝนกะสิตกพี่น้องเอ้ย อันนี้ตกมาโลด นี่ฟ้าแต่ฟ้าตก อึบ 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 นี่ สูงเกิน เอาบ่ฮอด ดึงลงหน่อยวะ ดึงลง พี่น้องมาเก็บนำกันได้อจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย มีพอได้กินก็เก็บกิน พอได้กินนำเขาอยู่ บักถั่วบักไทยก็ได้ บักถั่วบักถั่ว ปลูกถั่วก็ได้กินถั่วสิคะ จะได้กินแตงได้ยังไง หลายเลยพี่น้อง แป๊บหนึ่ง พี่น้องเห็นบ่ หลายบ่พี่น้อง บักหลายหนึ่ง ยังบ่ทันหมดเลย นี่เก็บไว้ก่อน คันเฮาถิ่มไว้มันก็สิเฒ่า มันสิแก่ซื่อๆ คันเฮาถิ่มไว้มันก็สิแก่นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขอสมุดวันนี้ก็ มุดต้นบักพริกนั่นล่ะ โอ้ย ขอมุดเลยเด้อจ้า ขอมุดเลยเด้อพี่น้องเอ๋ย นี่ ปลูกถั่วก็ได้กินถั่วสิคะ ปลูกถั่วปลูกงา โอ้ย ได้หลายแล้วพี่น้อง โอ้ย บักพริกข่อยหลายหลายพี่น้อง เดี๋ยวก็สิพาจะมาเบิ่ง พี่น้องมาเบิ่งบักพริกนำกัน โอ้ย หัวทิ่ม ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนก็สิตก โอ้ยเนาะ สมัยาตกแต่ฝนก็ได้ เดี๋ยวพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งบักพริกนำกัน พี่น้องจ๋า พี่น้องเบิ่งบักพริกข่อย พี่น้องบักพริกข่อย พี่น้องว่าบักพริกข่อยงามบ่ งามสับลาบอยู่พี่น้องเอ้ย ข่อยภาวนาให้มันอย่าฟ้าวหนาวเด้อ ภายในสิ้นเดือนนี้เนาะ สิ้นเดือนนี้อย่าฟ้าวหนาวเด้อ ให้บักพริกข่อยกำลังขึ้น กำลังงามพี่น้อง กำลังงามบักอย่างคักเลย อุ้ย ข่อยสะออนแฮง มาแล้วก็เป็นแต่หน่วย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 ดกขนาดเลย ทั้งพี่พี่น้องนะเบิ่ง ขาวสาบลาบอยู่ เกิดมีแดดมาสัก 2 อาทิตย์นะพี่น้องเอ้ย กินกับส้มปลาน้อย ผู้ใดมีส้มปลาน้อยมาเอาไปกินได้จ้ะเด้อ ส้มปลาน้อยนะคะ ส้มปลาจ่อม ส้มกุ้งนะ อันนี้ เขาว่าพริกขี้หนูคือใหญ่แท้ เขาว่าพริกขี้หนูสวน อ้าว คือใหญ่ อ้าว หนูก็หนูแล้ววะ เดี๋ยวเก็บก่อน ลองเก็บหนูไปกินเบิ่ง หน่วยใหญ่แล้ว จักอันใดมันเป็นพริกแก่นะ ก็บ่รู้จะ โอ้ย เผิ้งมันสิมากิน เผิ้งมันสิมาจับข่อย โอ้ย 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 จังใดมันเป็นหน่วยแก่พี่น้อง บอกข่อยแน่ หน่วยจังใดเป็นหน่วยแก่ โอ้ย ดำๆ แล้ววะแก่ อันทั้งพีพริกเขียว พริกขาว ทั้งพีพริกเขียว ข่อยสิเก็บไปกินกับอันไส้กรอกพี่น้อง ไส้กรอกอีสานนะคะ นี่ นังบ่ อันบักพริกขาวก็เก็บไว้แล้ว ก็เก็บไว้แน่แล้ว บักพริกขาวนะก็มีไว้แล้ว เขาก็เลยบ่ทันเก็บมัน เพราะว่าเฮาก็สิเก็บไป เฮาบ่ทันกินก็สิถิ่มซื่อๆ เนาะ เฮาไปแช่ไว้มันก็สิบ่อร่อย นี่นะ เกิดว่าบ่พอเฮาก็แล่นมาเก็บนอกบ้านหน่อยนึงก็ได้ ก็บ่มีปัญหาเด้เนาะ แค่นี้ใกล้ๆ นึง พี่น้องจะเบิ่งดู พี่น้องจะเบิ่งสะออนบ่ จะสะออนบักพริกนำข่อยบ่พี่น้อง ข่อยละสะออนสะออน ข่อยเฮ็ดได้ <laughs> ข่อยสะออนข่อยเฮ็ดได้ แต่ข่อยมีบักเขืออยู่หน่อยนึงเดี๋ยวสิไปเก็บบักเขือนำ โอ้ยอันนี้มันบังบ่ละสูก็จะคือมาบังบักพริกข่อย นี่เอา นั่นคือหัวทิ่มบ่อแล้วไปนั่น เอาบ่แมนหัวทิ่มบ่อบ่แมน โอ้ยอันนี้คือสิแก่แล้วเนาะพี่น้องเนาะคือสิแก่แล้วมันเป็นดำๆนะพี่น้องเนาะเป็นพี่น้องบางทีมันแก่โอ้บ่แมน หัวอันขวนมาท่านได้ออกเลยนี่พี่น้อง นี่ขวนมาท่านได้ออกเลยก็คิดว่ามันบ่ทันแก่นะ นี่อันขวนมันทั้งเทิงมันนะ ท่านได้ออก เดี๋ยวไปเก็บต้นนั่น ขอสิไปเก็บต้นพุ่นน้ำพันต้นเก่าของปีที่แล้ว นี่พี่น้องมะเขือหน่วยหนึ่ง เอาโลนเลยบอกอ๋อยังมาทันโลน ว่ามันโลนทั้งอื่นแล้วเก็บไปกินก่อน เหลืออยู่หน่วยหนึ่งนี่นี่นี่พี่น้องเห็นบ่ เก็บสละละ แก่แล้ว ข่อยว่าสิหดน้ำว่าสิหดน้ำมันน่ะก็โอ้ยฝนพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งว่ามันสิหัวบ่ พี่น้องเบิ่งฟ้า ฟ้าเอ้ยฟ้าสีบ่แม่นแหล่ๆได้ดำปื้อๆบ่แม่นฟ้าสีแหล่ๆท้องฟ้าแห่งเมืองอังกฤษนะคะ เมฆหมอกดำปื้อลือเลย คือสิแม่นตกบักอย่างแห้งแล้วบัดนี้ เกิดว่า หิมะนะพี่น้องเอ้ย ลงมาปานนั้น ขี้เถ้าปิวเด้ บักยางแห้งเกิดว่าเป็นหิมะนะ ข่อยสิพาพี่น้องมาเก็บทั้งพริกทั้งพีน้ำพี่น้องพริกอันนี้ต้นดอกพริกเก่าพริกแก่ปีที่แล้ว เขาเป็นยังไงล่ะพี่น้องแต่ว่าบักพริกมันแก่น่ะมันเป็นยังไง มันเป็นรูปแบบยังไงเขาจะเก็บอันนี้หรอวะ เอาเฮียพี่น้องฝนตก นี่หน่วยมันใหญ่ๆพี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ ข่อยสิเก็บไป กินจ้ะ แก่บ่แก่ก็สิกินแล้วว่างานนี้ บ่รู้จักว่าพริกแก่เป็นยังไง ผู้ใดหวนคอมเมนต์มาบอกได้ด้วยจ้าบักพริกแก่เป็นยังไงเขาก็รู้ว่ากินเนาะ กับเผ็ดก็สิว่าแก่ตัว รูปร่างมันเป็นยังไง นี่ ได้แล้วจะได้แล้ว หลายเติบ โอ้ยฝนก็ได้เนาะ ขัดผลประโยชน์ ฝนก็ได้นี่พี่น้อง ต้นนี้เด็กเขาบ่กล้าเก็บหลายก็เสียดาย <laughs> พี่น้องไปฝนตกไล่ข่อย ฝนตกไล่ข่อยจะไปเบิ่งอันนั้นจักพุ่นจักหน่อย ข่อยจะไปเบิ่งทั้งพุ่นจักหน่อยเอาอันนี้ ในอันนี้นะพี่น้องในอันคะน้าพี่น้องท่านใดอันอยากได้เม็ดคะน้ากะ บอกได้จ้าเด้อหมู่พวกใดอยากได้กะ ให้มันแก่คนนี้ก็สิเอาไปหายแบ่งปันกันพอได้ปลูกกินปีหน้า ซุมนี้ก็เมิดแล้วเหลือผักบุ้งผักหยังก็เหลือขอหลอกแค่แหลหน่อยๆนึง ข่อยสิไปเบิ่งหัวรัดดิดข่อยพี่น้อง ข่อยสิมาเบิ่งหัวรัดดิดโอ้ต้นหอมต้นหอมใหญ่เลยที่พี่น้องบ่ ข่อยตัดแต่อันนั้นมันไปกิน ข่อยเอาแต่ตั้งเทิง นี่พี่น้องเห็นบ่ มันเป็นกอใหญ่แล้วบัดนี้ นี่ ต้นหอมบักอย่างใหญ่เลยเดี๋ยวข่อยจังสิมาตัดใหม่ ตัดไปกินอีก ให้หัวมันลงในอยู่ในดินขึ้นแล้วมันก็สิขึ้นมาขึ้น ชะเอ๋มีบ่ล่ะสู โอ้ยต้นคือสากแท้ ให้ก็เมื่อนคนขยันแท้สากกันยะ หารู้ไหมเอาข้าวเหนียวอัน หารู้ไหมเอาข้าวเหนียวปั้นตากแดดเขาเหมือนก็กำข้าวเหนียวแล้วมาปั้นๆแล้วเอามือไปตากแดดมือสากอาญะ ไปเบิ่งทั้งพี่ เกือบจะได้กินนั่นในมันแล้วพี่น้อง ต้นนั้นนี่ข่อยนี่ ต้นนั้น บัวหิมะ ข่อยอยากเห็นหัวมันเด้มันคือ คันมันเป็นหัวมันคือบ่ดินแตกเอาเยอะมายะแล้วพี่น้องมันคือบ่มีดินแตก คันมันเป็นหัวนะ เขาว่ามันจะเป็นหัวแล้วมันเป็นยังไงหรือ เป็นแนวใดก็มีซิลีก็ต้นงามอยู่ อันนี้ก็ โอ้ย บ่มีหัวดอกม้างมีซิลีปานนี้อันหัวอันรัดดิดข่อยตัวนี้ อันนี้มะเขือเทศ มะเขือเครือ มะเขือเครือจ้ะมะเขือเทศพี่น้องบ่ มีอยู่ ซ้ำนั่นซ้ำนี่ มันลาแล้วมันลามันขึ้นมาทีหลังหมู่ ว้ายพี่น้องฝนตกไปเข้าไปในบ้านจ้ะ เข้าในบ้าน ฝนตกแล้ว ฝนตกย้อยใส่หัวจอกจอก โอ้ยพี่น้องฝนตก นี่ คนมาอัปเดตนี่ พี่น้องเห็นบ่ ผักอีตูจ้าผักอีตู ทั้งพี่ก็เป็น ผักอีตูคือกัน อัปเดตอัปเดต ตอนแรกก็ตัดดอกมันออกเนาะมันออกดอกแล้วตอนนี้เขาก็เลยเอาดอกมันไว้แต่มันเป็น หน่วยแก่ก็จะเอาไปปลูกปีหน้านะเพราะว่ามันลาแล้วมันซ่าแล้ว ก็จะเอาดอกมันไว้ตอนนั้นเขาว่า มันขึ้นเร็วโพดก็เลยตัดดอกมันออก ให้มันใหญ่นะ ให้มันขึ้นมาอีกตอนนี้มันบ่ตัดแล้วมันจะเอาไว้ปลูกอันนี้ก็โหระพาจ้ะพี่น้อง อันสิ่งสำคัญพี่น้องเบิ่งบ่ ข่อยเอาใบตองกล้วยมาตากหมองนี้ข่อยจะว่าเฮ็ดขนม ข่อยเอาใบตองกล้วยมาตากหมองนี้ บ่มีแดดบัดยามข่อยจะเฮ็ดธุระบ่มีแดดซ้ำพี่น้องเอ๋ย ข่อยเอาใบตองกล้วยมาตากหมองห้าวตากผ้าข่อยนี่ล่ะ เพราะว่าเอาไว้อันนั้นนะพี่น้องว่ามันให้มันเหี่ยวๆจนเนาะก็ไปเซ็ตออกนี่เปิ้นนั่งเป็นอย่างไรบุนี่ ข่อยจะไปเซ็ตออกมันเซ็ตมันเกลี้ยงๆไว้ห่อขนม แพงกระดอกกระเดีย หมดนี่นะ800 900วันนี้แม่โอ้ยประเทศไทย แพงแห้ง ข่อยสิกินหมดนี่แหละบ่เอาถิ่มแล้วเนี่ย ไปพี่น้อง พี่น้องจ๋าเข้าในบ้านแล้วเบิ่งฝนตกพอดีเลยพี่น้องเบิ่งฝนฝนฝน ฝนอยู่เมืองอังกฤษจ้าพี่น้องคันบ้านเฮาฝนจังซี่ก็จะไปจับอึ่งนะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องมาเบิ่งเบิ่งฝนตกแฮง ไปจับอึ่งจับกบจับเขียดปลามันขึ้นนะพี่น้องเนาะ ฝนตกแห้งๆเนาะ พอได้ใส่ผักข่อย ฝนตกแห้งพี่น้องพี่น้องได้ยินเสียงฝนบ่ ได้ยินเสียงฝนบ่จ้าข่อยมายืนใกล้อันนี้ นี่ หลังคานี่มันดังซาซามันหลังคากระจกนะพี่น้อง มันดังเสียงฝนนะ เดี๋ยวก็จะให้พี่น้องเบิ่งหมองนี้ ฝนตกแห้งแห้ง นี่ ตกบักยางแห้งหนึ่ง โอ้ยสมใจกระแหลงมาโดนเนาะโส ฝนตกบักยางแห้ง เสียงมันซ่าบักขนาดเลย เบิ่งผักข่อยเดี๋ยวบัดนี้งามได้บัดนี้โดนน้ำฝนโอ้ยดีใจแล้วผักโดนน้ำฝน เพราะว่าก็มันโดนอันนั่นนะพี่น้องก็มันโดนอัน เฮารถมันก็บ่ค่อยงามทำถึงน้ำฝนเด้ คันถึงน้ำฝนนะเขางามแบบฝนธรรมชาติมันเย็นน้ำมันเย็นเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกเมืองอังกฤษจ้าพี่น้องฝนแห้งมาขนาด เสียงพี่น้องได้ยินเสียงบ่ เสียงซาข่อยถ่ายในห้องกระจกข่อย นี่หลังคาเป็นกระจกมองนี่ หลังคาเป็นกระจกมันเลยดังเสียงคือสังกะสีบ้านเฮา <laughs> โอ้ยบักพริกพี่น้องบักพริกข่อย บักพริกข่อยบักพริกข่อย โดนน้ำฝนพี่น้องแล้วเบิ่ง พี่น้องเบิ่งบักพริกข่อย ทั้งพุ่นนะ เดี๋ยวก็จะอันซุ่มให้พี่น้องได้เบิ่ง พี่น้องต้นบักพริกข่อยมันโดนน้ำฝนพี่น้องเห็นบ่ โอ้ยถึกใจมันเป็นหยังนี่ งาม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 ดีใจหลาย อ้าวซาลงนะบัดนี้ โอ้เงียบแล้ว คือมาลืมๆกันก็เงียบแล้วบัดนี้ ซาลงแล้วพี่น้อง โอ้ยฝนสาด ฝนสาดข่อย เอ้ยปิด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  อันพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะพี่น้องเนาะ มันนี่เห็นทุกอย่างแล้วมันนี่ มีทั้งฝนตกมีทั้งเก็บบักทั่วมีสารพัดสารเพนะพี่น้องเนาะ เนาะ โอเคนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆพี่น้องชาวไทยทั่วโลกเนี่ยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางจ้ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ